ตะลึงหนักไปทั้งโลกโซเชียลกันเลยค่ะ เมื่อเห็นลุคใหม่ของครูไพบูลย์สามีหนุ่มของกระต่าย เพราะว่าปรับลุคใหม่มาหล่อมาก หน้าเด็กมาก จนชาวเน็ตหลายคนอาปากค้างกันไปเลย แต่ก็มีคนแอบสงสัยมาว่า ครูไพบูลย์แอบซุ่มเงียบทำศัลยกรรมหรือเปล่านะ
ถ้าพูดถึงชื่อของครูไพบูลย์แสงเดือน อดีตสามีของเอมิรา และปัจจุบันเป็นสามีหนุ่มของกระต่ายพรรณนิภานั้น ตั้งแต่มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการบันเทิง ก็โดนกระแสบูลลี่อย่างหนักหน่วง แบบไม่มีพักแบบรัวๆ ทั้งโดนบูลลี่หน้าเหมือนลูกชิ้นบ้าง แถมครูไพบูลย์ยังโดนบูลลี่หนัก แซะแรงแกงหนัก โดยการเทียบหน้าครูไพบูลย์กับพระเอกไทย และศิลปินเกาหลีหลายคน ทั้งบอกว่าครูไพบูลย์ยิ้มหน้าเหมือนนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังไบร์ทวชิรวิทย์เลย ขณะที่ชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งบอกว่าครูไพบูลย์ยิ้มแล้วหน้าและโครงหน้าคล้ายดาราชื่อดังของแดนกิมจิกงยูเลย ไม่เว้นแม้แต่นักร้องหนุ่มจองกุ๊กได้ถูกโพสต์ภาพเทียบกับครูไพบูลย์จนครูไพบูลย์โดนดราม่าถล่มด่าอย่างหนัก บูลลี่แรง และครูไพบูลย์ก็ไม่เคยออกมาตอบโต้เรื่องที่โดนบูลลี่เลย
กระทั่งเมื่อไม่กี่วันมานี้มีกระแสฮือฮาไปทั้งโลกโซเชียล เมื่อครูไพบูลย์โพสต์ภาพลุคใหม่ของตัวเองที่ดูดีขึ้นจนผิดหูผิดตา จมูกโด่งขึ้นเป็นสัน หน้าเด็กลงเป็นกอง ดูเผินๆนึกว่าเด็กวัยรุ่น เดี๋ยวเราไปดูลุคใหม่ของครูไพบูลย์กันเลยค่ะ
โดยหลังจากที่ครูไพบูลย์ได้โพสต์ลุคใหม่ได้สักพักนั้นทำเอาแฟนคลับตะลึงหนักมาก เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความหล่อของครูไพบูลย์แบบรัวๆ แต่กลับมีแฟนคลับคนนึงสงสัยเข้ามาถามอาจารย์ทำจมูกมาเปล่า ด้านครูไพบูลย์ก็เข้ามาตอบกลับว่าให้ทายครับ 555 ขณะที่แฟนคลับอีกคนนึงเข้ามาถามครูไพบูลย์ว่าจมูกทำมาหรือใช้แอป ด้านครูไพบูลย์ตอบกลับด้วยอีโมจิรูปปิดปากหัวเราะเท่านั้น รวมถึงมีแฟนคลับอีกหลายคนเข้ามาถามครูไพบูลย์ถึงลุคใหม่ว่าไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่า ด้านครูไพบูลย์ก็ตอบเป็นอีโมจิเท่านั้น แต่ไม่ได้ตอบออกมาแบบชัดเจนว่าไปทำศัลยกรรมมาหรือใช้แอป โดยมีเพียงครูไพบูลย์ออกมาโพสต์ภาพตัวเองในลุคอีกครั้ง พร้อมเขียนแคปชั่นถึงเรื่องหน้าใหม่ที่มีความหมายว่า คนเขาเมาส์กันว่าหน้าฉันเปลี่ยนแอบไปทำศัลยกรรมมาตั้งแต่เมื่อไหร่อีกเท่านั้น เรียกว่าลุคใหม่ของครูไพบูลย์ที่หล่อขึ้นจมูกโด่งเป็นสันและหน้าเด็กแบบสุดๆ จะเป็นการซุ่มทำศัลยกรรมหน้าใหม่หรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่การใช้แอปเฉยๆ งานนี้ก็คงต้องรอให้ครูไพบูลย์ออกมาชี้แจงดีที่สุดค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ